พามาเบิ่งต้นอันนี้พี่น้อง นี่ก็คือต้นอะไร ดอกเข้าพรรษาเพิ่นเอิ้น <laughs> เข้าพรรษา ต้นเข้าพรรษาเพิ่นว่า ตัวนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านธรรมดาเนาะพี่น้องจ้า แต่ส่วนมากเพิ่นจะมีพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งของเพิ่นที่เขานิยมเอามาปลูกเป็นไม้ประดับกัน แต่ตัวนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ เกิดเอง ตามฮั้วตามสวนนะพี่น้อง เพิ่นเกิดเองตัวนี้ แต่ส่วนมากคนเขาจะไม่นิยมเอามาปลูก เพราะว่ามันเป็นพืชที่เกิดได้ทั่วไปเนาะ แต่ดอกเพิ่นงามอะพี่น้อง งามบ่พี่น้องว่านี่ เอ้ย ดอกเขาน่ารักดี เห็นดอกเพิ่นน่ารักดี ก็เลยสิเอามาฝากพี่น้องเบิ่งซั่นดอกว่า <laughs> เพิ่นมานำดินจ้ะพี่น้อง เพิ่นมานำดิน <laughs> เอาดินมาปลูกต้นไม้ใส่กระถาง เพิ่นก็มานำดิน เพิ่นจะเกิดเองของเพิ่น เนี่ย หลายต้นอยู่ ตัวนี้เขาจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านที่มีอยู่ทั่วไปนะคะ ส่วนมากว่าจะเกิดอยู่นำดงนำป่าพี่น้องจ้า ส่วนมากว่าจะมีใบออกจะออกสีม่วงๆในนี้เนาะ สีชมพูไหม เป็นสีชมพูอย่างนี้นี่ บางต้นก็จะเป็นสีขาว บางต้นก็จะเป็นสีชมพู แต่ดอกตรงนี้เพิ่นจะสั้นเข้าไปกว่านี้อีก ตัวนี้เขาจะเป็นพันธุ์ก้านยาวออกมาอย่างนี้ แต่ส่วนมากถ้าเป็นพันธุ์ที่เขาเอามาปลูกมันจะเป็นกลีบสีชมพูออกมาประมาณนี้ ยาวด้วย สวยจ้ะพี่น้อง ตัวเพิ่นเอามาปลูกเนาะ ตรงนี้ก็เห็นเพิ่นเกิดขึ้นมาเองก็น่ารักน่ารักดี เลยอยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งซั่นดอกว่า <laughs> เห็นเขาน่ารักดี ดอกเขาน่ารัก ขอรูปหน่อยนะคะลูก ดอกเขาจะประมาณนี้ เก็บเข้าไปบูชาที่วัดก็ได้นะคะ เป็นดอกไม้ประจำฤดู ช่วงเข้าพรรษา เพิ่นจะออกดอกในช่วงเข้าพรรษาจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ หลายต้นอยู่ จะเกิดขึ้นมาพุ่นนะ มีอยู่เยอะอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ อยู่ในสวนก็มีแต่ว่าเพิ่นจะบ่งาม ตัวนี้เห็นดอกเขาน่ารักดี ดอกเขาน่ารักน่ารักเนี่ยเห็นไหมนี่ ดอกเพิ่นตาฮักดีเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปเห็นอันไหนที่สวยๆที่เขานี่เอามาปลูกเป็นไม้ประดับกันเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู เคยเห็นอยู่ไสเนาะเป็นดอกเข้าพรรษา แต่ดอกนั้นเขาจะไม่เรียกดอกเข้าพรรษานะเขาจะบอกว่าเป็นหงเหิน เป็นเอิ่นอีกชื่อหนึ่งก็คือหงเหินนะพี่น้อง บางคนเขาจะเรียกว่าหงเหิน เป็นจะมีกีบสีขาวกับสีชมพูออกมา ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือดอกเข้าพรรษา โฟกัสสิคะ